สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่พื้นดวงชะตา เป็นไพ่ของเซลติคอสสิบใบนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของความสดใส ความสมหวัง ความสุข ความสำเร็จ The Sun เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะ เป็นพลังงานแห่งความสำเร็จ ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น สำเร็จในสิ่งที่หวัง สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะครับ เป็นไพ่พลังงานของความชั่งใจ การพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ หรือความชั่งใจในความรู้สึก หรือการกลับมา balance ตัวในในตัวตนของคุณก็ได้นะ มีไพ่แห่งความทุ่มเท ความพยายาม ภาระที่เพิ่มขึ้น ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นก็ได้ มีการที่เราอาจที่จะแบกภาระรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของเราอยู่นะครับ เป็นพลังงานแห่งการปิดกั้น การมีกำแพง การมีกำแพงกับความรู้สึกนะ อาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ยัง มีเราเคยมีความผิดหวังและเสียใจกับเรื่องความรักก็ได้ เราอาจที่จะมีพลังงานความที่ยังปิดกั้นความรู้สึกหรือการกลับมาดูแลตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของ Page of Wands นะ เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่เริ่มต้นให้กับตัวของตัวเอง การเริ่มต้นใหม่นะครับ มีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ราชินีแห่งความมั่นคง ราชินีแห่งความมั่งคั่ง เป็นไพ่แห่งความนิ่ง ความมีเสน่ห์ในตัวของตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของทรัพย์สินเงินทอง ของมีค่าที่เพิ่มขึ้นของคุณก็ได้ หรือการโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ความมีเสน่ห์ ความโดดเด่นในตัวของคุณนะ คุณเป็นพลังงานของราชินีแห่งเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ เป็นพลังงานความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะ เป็นพลังงานของเจ็ดเหรียญการรอคอย กับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่อาจที่จะรอคอยกับคนคนหนึ่งที่เราเคยทุ่มเทให้ ที่เราเคยเอาใจใส่ ที่เราเคยดูแลให้กับคนที่เรารักก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ของสเตนความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นไพ่พลังงานความ อดทนนะ มีพลังงานความอดทน มีพลังงานความแข็งแกร่ง ในตัวของตัวเอง มีไพ่แห่งการที่เราทำทุกๆอย่างได้ การปกป้องกับคนที่คุณรักนะครับ มีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของในความคิด เป็นไพ่พลังงานของคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรอบๆตัวของคุณอนาคตสิ่งใหม่ๆการริเริ่มสิ่งต่างๆในตัวของคุณเป็นชอบที่คนที่ชอบหาความรู้หาสิ่งใหม่ๆนะครับเป็นพลังงานของสิบเหรียญนะอ่าความ มั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บที่เพิ่มพูนของคุณนะเป็นไพ่พลังงานการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องอนาคตความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองการที่อาจที่จะมีพลังงานการที่เรามีที่เพิ่มขึ้นมีทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนก็ได้เงินเก็บที่เพิ่มพูนของคุณกับสิ่งที่คุณลงทุนกับสิ่งที่คุณลงแรงลงใจไปนะครับเป็นพลังงานของเก้าถ้วยนะอ่ามีพลังงานความไม่ได้เติมเต็มหรือพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกัน ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานการที่ มีคนคนหนึ่งอาจที่จะมีพลังงานความเจ้าชู้ทำให้ความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นเราที่ ถูกกระทำกับความเจ้าชู้ของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ Tomorrow นะ อาจที่เป็นพลังงานของวันพรุ่งนี้อ่าวันพรุ่งนี้เราจะ อยู่ในปัจจุบันเราจะมีวันพรุ่งนี้ข้างหน้าของเราเราจะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้พบเจอสิ่งอะไรอะไรแต่สิ่งดีๆที่คุณทำในปัจจุบันจะทำให้วันพรุ่งนี้ของคุณสดใสสวยงามขึ้นตามอย่างที่คุณคิดตามอย่างที่คุณหวังนะครับเป็นไพ่พลังงานความ ท้าทายในตัวของตัวเองการยืนหยัดเพื่อสิทธิตัวของคุณการฝ่าฟันต่ออุปสรรคการพิชิตกับสิ่งอุปสรรคที่จะเข้ามาคุณจะสามารถพิชิต สิ่งต่างๆและฝ่าฟันสิ่งต่างๆไปได้นะครับเป็นไพ่พลังงานการติดต่อ การสื่อสารนะเป็นไพ่พลังงานการสื่อสารแรงบันดาลใจการมีสติในตัวของตัวเองการมีความคิดการ ติดต่อการสื่อสารในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟอาจที่จะมีพลังงานการ ที่เราอาจที่จะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารก็ได้นะครับอาอาจที่จะมีคนที่อยากที่จะติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยวนกลับกลับกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกก็ได้นะในมีพลังงานของสิบใบนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอร์สนะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่ การที่เรามีพลังงานความสุขความสมหวังความสนุกสนานความร่าเริงในตัวของตัวเองในรอยยิ้มของเราในความสุขของเรานะครับเป็นไพ่พลังงานการที่เราได้เริ่มต้นใหม่ๆเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นแห่งการเดินทางครั้งใหม่ของคุณแล้วก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของสเตนเป็นพลังงานความเข้มแข็งนะกับอดีตที่ผ่านมาเคยเจ็บเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยถูกกระทำกับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานการวนกลับการหวนคืนความชั่งใจในความรู้สึกต่างๆการแบกกว่าความ ที่เราเคยทุ่มเทนะอ่าเคยทุ่มเททำเพื่อใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกตอนเนี้ยอาที่จะมีพลังงานการที่เราเคยเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาและกับความรู้สึกที่ผ่านมานะครับ อ่าขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของสิบถ้วยนะอ่าความเคยเป็นครอบเป็นครัว ความเติมเต็มความเอาใจใส่การดูแลซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของสามไม้เท้า ที่จะมีพลังงานคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานการที่หรือหรือเขาทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวให้ทิ้งให้คุณอ้างว้างก็ได้นะ มีพลังงานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งที่ดีที่สุดในความสุขของคุณความเป็นอิสระในตัวตนของคุณหรือมีพลังงานการที่เราอาจที่จะได้สิ่งใหม่ๆ นะเป็นของขวัญของเราในการที่เราหาสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จความอบอุ่นนะกับอดีตที่ผ่านมาเคยมีพลังงานความอบอุ่นเคยเป็นครอบเป็นครัวเคยเอาใจใส่เคยดูแลซึ่งกันและกันมีพลังงานของหนึ่งดาบเป็นพลังงานของความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะมีไพ่พลังงานการเคลียร์กับความรู้สึกต่างๆหรือการที่เราไปรับรู้ความจริงมาก็ได้ความเป็นความลับการปิดบังความเป็นมือที่สามซึ่งกันและกันไพ่ของ Third Party นะครับเป็นพลังงานการที่เราอาจที่จะโฟก มีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามเติมให้กับเขาเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มในความรู้สึกนะครับเจ็ดถ้วยโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะเป็นพลังงานของ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการที่เราไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของเราหรือมีพลังงานการที่เราอาจที่จะหวังการที่เราเรียนรู้กับสิ่งต่างๆมาและเราจะหวังถึงอนาคตและ การมองไปข้างหน้าของเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World เป็นพลังงานของประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับประสบการณ์ กับคนคนหนึ่งมาแล้วกับความรู้สึกต่างๆของคุณคุณจะเข้มแข็งขึ้นในความรู้สึกการเรียนรู้นิสัยใจคอของคนคนหนึ่งมานะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World เนี่ยการสิ้นสุดบาดแผลในหัวใจการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาดูแลเขาเท่าไหร่ไม่เคยแคร์ในความรู้สึกเติมเต็มให้กับเขาเท่าไหร่ก็ยิ่งห่างกันไปทุกทีนะครับเป็นพลังงานของ The Fool ได้สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าคือความโดดเดี่ยวคือความไม่เห็นคุณค่าคือความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานการที่ สิบดาบนะครับเป็นความเหนื่อยของเราพยายามของเราทุ่มเทของเรา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟความนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราการที่เรามองถึงสถานการณ์ความรักที่ผ่านมาเราเข้มแข็งกับความรู้สึกในตัวของเราเองแล้วก็ได้นะ The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของชาวเมษ คนที่รับข้าราชการก็ได้นะเป็นพลังงานของทหารตำรวจได้นะครับมีพลังงานของคนที่เป็น The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเอาใจใส่คนที่เคยอยู่กับใครแล้วคุณจะเป็นคนอุปถัมภ์คอยค้ำจุนให้กับคนที่คุณรักนะครับคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะอ่ามีพลังงานการที่มีสิ่งดีๆเราเคยเป็นคู่กันกับอดีตหรือมีพลังงานของคนที่ เคยทำให้คุณผิดหวังคนที่เคยทำให้คุณเสียใจเขาอาจที่จะมีพลังงานของ กับตอนเนี้ยเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่เจ็บหรือทุกข์เศร้าเสียใจกับความรู้สึกในวันเวลาที่ขาดคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวเขาขาดคนที่เคยดูแลเขาขาดคนที่เคยเอาใจใส่เขาขาดคนที่เคยห่วงใยเขาไปแล้วก็ได้นะอ่าในตอนนี้ มีคนที่อยากที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอ่าของชาวธาตุไฟนะอ่า ขอดูพลังงานของ ปัจจุบันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เป็นพลังงานของสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณที่จะได้เริ่มต้น ใหม่ในตัวของคุณนะอ่าเป็นสิ่งใหม่ๆเป็นโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆนะอ่าในอนาคตจะมีพลังงานของคนที่เหมือนมีพลังงานความมั่นคงซึ่งกันและกันหรือเงินเก็บเงินก้อนเงินและทรัพย์สินที่เพิ่มพูนของคุณนะครับมีพลังงานความเข้มแข็งสเตนอาจที่จะมีพลังงานคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับอ่า ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะอ่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับอ่า ขอดูพลังงานของไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานของ ห้าดาบนะครับการเลิกลาการหย่าร้าง การมีอีโก้ใส่กันการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะมีพลังงานการที่ จบบางสิ่งบางอย่างถอยออกมากับความรู้สึกการโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมีพลังงานของห้าเหรียญคนที่ไม่เคยแคร์ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราดูแลเขาในสิ่งที่เราเอาใจใส่เขาทิ้งเราอ้างว้างเหน็บหนาวในความรู้สึกในตอนนี้คุณอาจที่จะมีพลังงานความอ้างว้างความโดดเดี่ยวในวันเวลาที่คุณเข้มแข็งในวันเวลาที่เราจะก้าวเดินไปในวันพรุ่งนี้ของเราในทุกๆวันในวันที่เราทำในวันที่เราเป็นนะครับเป็นพลังงานของ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Justice กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอเป็นไพ่ของชาวตุลลัคนาตุลเป็นพลังงานของคนที่ มีไพ่ของการที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นคนที่ เป็นคนที่เจ้าระเบียบออกแนวเจ้าระเบียบนะ เป็นพลังงานการที่เหมือนมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาที่จะทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เป็นไพ่แห่งความที่เหมือนเป็นความทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับ The Moon มีพลังงานความคิดถึงสิ่งเก่าๆ คิดถึงสิ่งเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึก ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของสามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจที่มันยังทิ่มแทงในหัวใจ ในความรู้สึก ในวันเวลาที่ขาดคนที่ อยู่กับเรา ในวันเวลาที่ขาดคนที่เราเคยห่วงใยเขา เราเคยดูแลเขา เราเคยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาวันเนี้ยมีพลังงานของ Knight of Cups นะครับ วันนี้เขาอาจจะมีพลังงานการกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The Hanged Man นะการมีเหมือนมีปมกับความรู้สึกเหมือนการที่เขากลับเข้ามา เคลียร์ปม เคลียร์ปัญหาในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะ หรือการติดแงกอยู่กับการกระทำของเขาอยู่ก็ได้ หรือการที่เขายังอยู่ในพลังงานแห่งการที่ยังดึงเราไปอยู่ในสถานการณ์มือที่สามอยู่ก็ได้นะครับ เจ็ดเหรียญกับการรอคอย คุณจะไม่รอคอยแล้วก็ได้นะ คุณจะดูถึงตัวของคุณ คุณจะดูถึงความที่โฟกัสถึงเรื่องต่างๆที่ตัวของคุณนะครับ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว ชาวธาตุไฟมีพลังงานของ The Magician นะ เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีพลังงานการมองอนาคตการไกลข้างหน้าของเรานะครับ เป็นพลังงานของ The Fool ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะที่มีพลังงานการที่เราเคย support หรือการตอนเนี้ย ให้ระวังพลังงานของคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ทางด้านการเงินแก่เราก็ได้นะครับ ในการเซ็นสัญญา ในการมีข้อตกลงในการสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง เราอาจที่จะต้องคิดและทบทวนดีๆ ในการที่เราจะ ให้ให้เงินใครหรือการที่เราจะโอนเงินให้ใครในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ เพราะมีพลังงานการที่เราอาจที่จะไม่ได้เงินคืนนะอ่าหรือคนนี้อาจที่จะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางด้านทรัพย์สินเงินทองของเรานะครับ เป็นพลังงานของแปดดาบนะอ่ามีพลังงานของการแข่งขันในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นไพ่พลังงานพลังงานแห่งการที่ เราอาจที่จะมีการแข่งขันในสายงานกับเรา หรือมีปัญหาที่เราจะต้องฝ่าฟันและทุ่มเทในตัวของเรานะครับ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วชาวธาตุไฟ มีไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คนที่มี เสน่ห์ในตัวของตัวเอง คนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ คนที่มีความทะมัดทะแมงในการทำงานนะมีไพ่พลังงานของสามเหรียญ นะ Eight of Cups มีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีไพ่พลังงานของ The World นะเรียนรู้สิ่งใหม่ เรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีสิ่งที่จะเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ในทุกๆวัน ในวันข้างหน้าของเรา เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งต่างๆ เรียนรู้ในสิ่งที่เข้ามาให้เรานะครับ เป็นพลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะครับ เป็นไพ่พลังงานของเจ็ดถ้วยโอกาสต่างๆที่คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเอง การมองถึงโอกาสต่างๆ การมองถึงการที่เราอาจจะเคยมีความฝันความหวังถึงอนาคตของเราก็ได้นะ มีโอกาสมากมายที่คุณฝันไว้ แต่คุณได้ลงมือทำกับมันหรือยัง ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณฝัน ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับ มีพลังงานของการที่ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของ The World และก็มีพลังงานของ The Chariot นะครับ อของชาวธาตุไฟนะ มีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้น การพบเจอคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้ หรือคนที่คุณเคย หรือคนที่เคยช่วยเหลือกันในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคู่สัญญาก็ได้นะ โอกาสแห่งการเติมเต็ม การพบเจอสิ่งต่างๆนะหรือมีพลังงานของคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง เคยทำให้เราเสียใจ อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานการที่เขาจะกลับเข้ามาสัญญาบางสิ่งบางอย่างกับคุณอีกครั้งหนึ่งในการแก้ไขกับปัญหาของเขาก็ได้นะครับ มีพลังงานการที่ ตอนนี้เขาจะอาจที่จะเป็นพลังงานคนที่โดดเดี่ยวและอ้างว้างในความรู้สึก ในตอนเนี้ยเหมือนเขาไม่ไปแล้วไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณก็ได้นะ มีพลังงานการตื่นรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณ เป็นไพ่พลังงานของไพ่พระครูบาอาจารย์นะครับ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะปกปักรักษาชาวธาตุไฟนะมีพลังงานการอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรอง คนที่ใช่คนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มในความสัมรักในความสัมพันธ์เหมือนมีพลังงานของของการที่เรามีสติ เราจะสามารถผ่าฝ่าฟันกับปัญหาและสิ่งต่างๆไปได้นะครับมีพลังงานการที่ ไหว้พระช่วงนี้ก็ได้นะไหว้พระทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของสิบดาบเนี่ยมีพลังงานของความพยายาม แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเหมือนมีการทิ่มแทงซึ่งกันและกันอยู่นะ มีพลังงานของการที่เราจะมองถึงอนาคตต่างๆของเราในสิ่งที่เราจะ มองไปในเป้าหมายด้วยตัวของเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกับความรู้สึกนะอ่าเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่มีกำแพง หรือเปล่า คุณมีกำแพงกับสิ่งต่างๆ หรือเปล่าก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานการที่ การกลับมาดูแลและการกลับมาเอาใจใส่ตัวเองในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะ มีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาให้กับคุณเป็นคนที่จะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเองนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของ The Magician นะ อ่า มีไพ่พลังงานของคนที่มีเสน่ห์ คนที่มี ความสามารถ คนที่มีเสน่ห์ในการพูดในการคุย คนที่ Queen of Cup นะครับ เป็นพลังงานการที่มีไพ่ของถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้คนที่ดูค่า ให้คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกัน หรือมีพลังงานของของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ มีไพ่ของความมั่นคง มีพลังงานของสามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ มีคนที่อาจที่จะเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง เคยทำให้คุณเสียใจ อยากกลับเข้ามาขอโอกาสวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ขอเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานของดีแฮงแมน ยังเอาใครออกจากความคิด ยังเอาใครออกจากความรู้สึก มันเหมือนติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ยังเหมือนมีพลังงานความทุกข์ความเศร้าความเสียใจอยู่ การที่ดูแลตัวของตัวเองมากขึ้นนั้น การเอาใจใส่ตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ มีไพ่พลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้แท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมีวันที่เรามาพบ มีวันที่เรามาเจอ มีวันที่เราต้องจากกันไปนะครับ เป็นพลังงานของไพ่สัจธรรมแห่งชีวิตนะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor ความหนักแน่น ความชัดเจน ความเป็นครอบเป็นครัว ความห่วงใยซึ่งกันและกัน หนึ่งดาบความจริง ความชัดเจนนะครับ เป็นไพ่ของสองถ้วยนะ อ่า มีไพ่พลังงานของสองถ้วย The Lover เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะ การมองเห็นตัวตนของตัวของคุณ ในความสุขของคุณ ในรอยยิ้มของคุณ มีโอกาสแห่งการที่คนเก่าๆนะ อ่า อย่า อาจที่จะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า กลับเข้ามาเคลียร์ใจซึ่งกันและกัน ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความอบอุ่นกันและกันอีกครั้งหนึ่ง นะ อ่า คุณจะดูถึงความพยายามและความทุ่มเท คุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกต่างๆของคุณแล้ว เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยพยายามมาเยอะแล้วกับสิ่งกับคนคนหนึ่งนะ อ่า หรือมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะได้พบเจอก็ได้นะครับ ได้พบเจอคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาห่วงใยซึ่งกันและกัน คนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อ่า หมอโต๊ดขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ไฟนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของไพ่ เจ็ดถ้วยโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่มองโอกาสไปข้างหน้าของคุณนะ ทางเลือกสิ่งต่างๆเส้นทางแห่งวันพรุ่งนี้วันข้างหน้าของเรานะเป็นพลังงานความอึดอัดยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครหรือเปล่าเพราะมันยังมีคนมีบาดแผลในความรู้สึกยังกลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจในความรักอีกก็ได้นะเป็นไพ่ของ The Moon ความคิดถึงความทุกข์และความเสียใจ การเก็บตัวอยู่คนเดียวมันอาจที่จะเป็นเราอาจที่จะ มา ออกมาสังคมบ้างก็ได้นะการก้าวไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานของ Knight of Pentacles การที่เราอาจจะเริ่มต้น ให้กับตัวของตัวเองใหม่นะการมองไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานของ Knight of Swords การฝ่าฟันความพยายาม ความที่ มีการเราจะเดินไปข้างหน้าของเรานะมีพลังงานของ The Devil นะครับความหลอกลวงความพันธนาการในความรู้สึก การที่เหมือนยังมีพลังงานของคนที่เป็น Devil ที่ยังพันธนาการในความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ King of Cup นะอ่ามีพลังงานของสามไม้เท้า มีพลังงานของ หกดาบนะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการ move on ออกมากับปัญหาที่ผ่านมาการก้าวเดินการหันหลังให้กับปัญหาต่างๆการหันหลังให้กับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขการหันหลังให้กับทุกๆสิ่งทุกอย่างการก้าวเดินไปข้างหน้าของเราด้วยความชัดเจนด้วยความเด็ดเดี่ยวในตัวของตัวเอง Queen of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานความสุขและรอยยิ้มในตัวของคุณการที่คุณมีพลังงานความสุขความสมหวัง ความสุขที่อยู่กับตัวเองอ่ะมันจะมีพลังงานของการที่มีแรงดึงดูดที่ให้คนเข้ามา พบมาเจอเรามาคุยคุยกับเราก็ได้นะเป็นพลังงานการที่ เรามีเสน่ห์ในตัวของเรานะในช่วงนี้ชาวธาตุไฟมีพลังงานของไพ่ที่มีเสน่ห์นะครับเป็นพลังงานการแก้ไขแก้ไขปัญหาในช่วงนี้หรือมีพลังงานของภาระหน้าที่การแบกความรับผิดชอบที่รัดตัวก็ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของคุณ Page of Wands นะเป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Hermit นะครับเป็นไพ่ของผู้คงแก่เรียนเป็นพลังงานของไพ่ นะที่จะมีพลังงานการไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีพลังงานของคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง คิดได้ในวันเวลาที่สายคิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีกัน คิดถึงในสิ่งดีๆตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะในวันเวลาที่คุณร่าเริงในวันเวลาที่คุณแจ่มใสเขาอาจที่จะพลาดโอกาสที่ดี ที่ ได้ที่อยากที่จะได้หัวใจคุณคืนไปนะอ่าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ